หมอคะ หนูได้ไซน์น้องดรีมค่ะ วายเอาหมอ ยินดีด้วยนะคะคุณหนู หนูพร้อมทำหน้ากับคุณหมอแล้วค่ะ แล้วหนูอยากทำอะไรดีคะ คุณหมอช่วยแนะนำหัตถการสำหรับไปไซน์หน่อยได้ไหมคะ เรามีเวลาตั้งเดือนกว่าๆเลยนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยทำได้เกือบหมดทุกอย่างเลยค่ะ ไม่ว่าจะโบท็อก meso fat meso หน้าใส เครื่องยกกระชับ ตัดมาให้ตรึม แต่ถ้าจะให้หมอแนะนำนะคะ เราอุตส่าห์มีโอกาสได้ใกล้ศิลปินขนาดนี้ หน้าเราต้องเงาวาวฉ่ำ glow เราจะต้องทำ Rejuran หน้าเราเนี่ยจะได้อิ่มฟูแล้วเราก็ top ด้วย Chanel หน้าผากเราจะได้ glow เหมือนดิสโก้ ถ้าถูกลงมาหน่อยเนี่ยก็แนะนำ Glow Up นะคะ ฉีดเฉพาะจุดลดรอยดำหน้าสว่างใส สุกสกาว หรือหนูกังวลเรื่องหน้าใหญ่อะไรไหมคะ สามารถฉีด meso fat ได้ หรือเครื่องยกกระชับก็ได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็น HIFU หรือ Ultraformer หรือว่าหนูอยากจะปรับโครงหน้าไหมคะ ปากคางยื่นเรฟมาให้หมอได้เลยค่ะ หรือจะขมับไหมคะ เพิ่มความละมุนให้กับใบหน้า แก้มส้ม เพิ่มความเด็ก เพิ่มความมีมิติหน้าทำทุกอย่างเลยค่ะคุณหมอ แต่ถึงแม้ว่าหนูจะสวยอยู่แล้ว แต่หนูต้องสวยได้มากกว่านี้อีก หนูดีมจะต้องไม่เสียใจที่มีแม่สวยอย่างนี้ แต่หมอเนี่ยก็แนะนำให้ทำเฉพาะสิ่งที่เรากังวลนะคะ